สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD ทุกคนก็คงจะตามเรื่อง ICE กันอยู่นะครับ ICE ไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ ยังอยู่ครับ ยังอยู่กับเราและจะอยู่กับเราไปอีกนาน ภารกิจเขาก็อย่างที่จ่าได้พูดไป คนผิดกฎหมาย สิบเอ็ด ล้านกว่าคน จับ วันละพันก็ยังไม่พอนะครับ ถือคือต้องจับให้เยอะกว่านั้น แต่ปริมาณของเจ้าหน้าที่ที่จะสามารถทำในการจับกลุ่มแล้วก็ facility ที่จะ support ในการจับ คนที่ผิดกฎหมายหรือ อยู่แบบมีคดีต่างๆนะครับ ก็ไม่มีสถานที่พอให้เขา process ได้ คราวนี้เนี่ย มันยังจับอยู่ครับ มันไม่เงียบ มันไม่หายไปไหนหรอกครับ ยังมาครับ แล้วอยู่เราจะอยู่กับเราอีกนาน แต่ตอนนี้จ่าอยากจะพูดถึงเมืองใหญ่ๆนะ นิวยอร์กก็เห็นลงไปละ ฟลอริดาก็จอร์เจียจอร์เจียก็ลงไปละ state state ไหนอีกอะ state ฟลอริดาก็ไปละ state อิลลินอยก็ไปละ ผมยังเห็นเมืองอีกเมืองหนึ่งนะ ที่ยังไม่มีคนไปก็คือลอสแอนเจลิส ICE ยังไม่ค่อยไป ยังไม่ค่อยมีข่าวเกี่ยวกับ ICE ลงลอสแอนเจลิสบอกจะมีลงลงหลายรอบแล้ว แต่ก็เป็นข่าวบิดเบือน มันก็ไม่แปลกหรอกครับข่าววงในจ่าเชื่อว่ามีคนวงในปล่อยแหละ ก็คืออย่างที่จ่าเคยพูดไปในอดีต เวลา federal employee employee จะเข้ามาทำภารกิจใน state นั้นๆ เขาก็ต้องแจ้งแจ้งเจ้าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่ก็คือ state government และจ่าเชื่อว่าแคลิฟอร์เนียเนี่ยมี state government หลายท่านหลายเอเจนซี่ และแม้กระทั่ง mayor เองก็ไม่ชอบกับ policy นี้ที่ลุงทรัมป์ได้ประกาศไว้เกี่ยวกับ immigration นะครับ เพราะมันก็ไม่แปลกที่ มันข่าววงในจะมาแล้วเป่า ปล่อยเป่าประกาศแล้วให้คนตื่นเพื่อหนีเพื่อไม่ให้ถูก ICE ถูกจับพอ ICE มาก็จับมือเปล่าก็ไม่มีอะไรก็กลับบ้าน กลับบ้านมือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แปลก แต่จ่าเชื่อว่า ไอซ์ไม่ไปไหนยังอยู่ยังอยู่และจะอยู่กับเราอีกนาน และต้องจำไว้ว่านะครับว่า แอล เอ เนี่ย Los Angeles เนี่ยเป็นเมืองที่มี resistance นะครับการต้านทานของ policy นี้เยอะพอสมควร มีกระทั่งประท้วงนะครับ มีการ strike ไม่ไปทำงาน แล้วก็มีการลงถนนไฮเวย์ด้วยนะครับ ตำรวจก็ ทำให้ทำในหน้าที่ที่ดูแลคนที่มาประท้วงแล้วก็ไม่ให้เขาทำร้าย สถานที่แล้วก็ประชาชนอื่นๆด้วย ผมว่าเมืองใหญ่ๆเนี่ยนะก็อย่างเช่นนิวยอร์กซิตี้แอตแลนตา หรือไม่ก็ชิคาโกก็ลงกันไปเยอะนะครับบอสตันก็ไป แต่เมืองใหญ่ๆที่อยู่ในอันดับต้นๆนะครับอย่าง แอล เอ นี่ยังเงียบๆอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจ่าเชื่อว่าอีกไม่กี่วันหรือภายในไม่กี่อาทิตย์เนี่ยคงจะลงแล้วแหละ แต่อย่างที่จ่าบอกนะครับ อย่างไรถ้าเขาลงมาเนี่ยก็ยังเป็นโฟกัสใน target ในการจับกลุ่มที่มีเป้าหมาย ไม่ใช่ไปตรวจสุ่มตรวจเข้าร้านอาหารอาหาร แล้วก็บอกเอ้ยฉันมาตรวจอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมัน มันมันยังมันยังเขายังมีอะไรที่มันน่าทำกว่าเยอะที่ต้องไปหาคนผิดกฎหมาย ที่มีคดีติดตัวคดี sex offender คดีต่างๆที่ให้ ทหารให้เจ้าหน้าที่ ICE ไปจับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาเข้าร้านอาหารแล้วก็เฮ้ยฉันจะตรวจสุ่มตรวจเปอร์เซ็นต์นั้นยังไม่มีนะครับ ยังไม่มียากยาก เพราะเขาต้องมีเวลาให้เวลากับกับพวกที่อยู่ใน list เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจับแบบมีเป้าหมายในการจับกลุ่มนะครับ ก็ มีคนโทรมาหลายท่านนะครับว่าเนี่ยร้านอาหารผมเนี่ยนะ คนเม็กซิโกหรือคนลาติโนไม่มาทำงานกันวันพฤหัสนี้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าจ้า คือมันพูดยากครับ มันพูดยากตรงที่ว่า มันมันมีมูลไหมผมว่ามันมีมูลแหละ เพราะว่า นอกจาก คนว่างงานจริงๆ แล้วก็มาสร้างข่าวปลอม แล้วก็มาปล่อยข่าวให้คนเขาหวั่นกลัวกัน แต่จ่าเชื่อว่าเป็นข่าววงในจริง เพราะจ่าเชื่อว่ามีเจ้าหน้าที่ state ที่ไม่เห็นด้วยกับ Federal Government Employee และเขาก็จะป่าวประกาศทุกๆ ครั้งที่มีการเป่ามีการลงพื้นที่ เพื่อให้คนอยู่ผิดกฎหมายให้ตื่นตัวแล้วก็ ไปหาสถานที่หลบซ่อนซะนั่นก็ไม่แปลกนะครับ เพราะจ่าเชื่อว่าอย่างโดยเฉพาะแคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาไม่ไม่น่าจะสนับสนุนนะครับ สนับสนุนอยู่ก็ก็คงไม่เยอะ คราวนี้เนี่ย หลายคนอาจจะตื่นกลัวนะครับ แล้วก็บอกว่าเฮ้ย คนชาวลาติโนคนเม็กซิกันไม่มาทำงานพฤหัสนี้ แล้วฉันจะไปทำงานมะเขืออะไรนะครับ <sighs> มันพูดยากครับ มันจะ มีอย่างนี้ตลอด แล้วก็จะผวาตลอด แล้วก็จะกลัวตลอด แล้วก็ทำตัวอะไรไม่ถูก ผมว่า วางแผนไว้ดีๆ ถ้าเกิดแจ็คพอตมาจากเราเมื่อไหร่ก็พร้อมกับเมื่อนั้น โอนเงินกลับ แค่นั้นแหละครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยไปทำงานก็เครียด จะผัดผัดทีจะไปทำร้านนวดทีก็ต้องใครเข้าประตูก็ต้องดูว่าใครเข้า เป็นบ้าตายไปแล้วครับ เชื่อผมนะ ผมว่าไหนๆพี่ๆน้องๆก็เลือกมาทางนี้ละ ทำใจให้สบายนะครับ อย่างน้อยเนี่ย เราก็ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเราจะไปนอนติดคุกติดอะไรตารางอะไรนักหนานะครับ ก็ อยู่อาจจะโดนถูกกักขังในช่วง process ในช่วงที่ประสานงานกับกงสุลไทย ไม่กี่วันนะครับ กงสุลไทยก็ได้คำสั่งแล้วก็พาเรากลับบ้าน เราก็มีหน้าที่อย่างเดียว เตรียมตัวเตรียมใจกลับไปปรับเปลี่ยน เมื่อไปถึงประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ย เก็บเงินให้มากที่สุดครับ อย่างที่ผมบอก มันต้องซวยจริงๆอะถึงจะเป็นตาเราเพราะว่าเขาไป ไล่จับพวกที่มีคดี พวกที่มีหนีทางธรรมชาติของเราเนี่ยปลายปลายแถวของ list เขาที่เขาจะมานั่งไล่จับ มันคือดวงซวยจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย จ่าว่าอย่าไปเครียดเลย หลายคนที่โทรมาถามจ่าว่าจ่าฉันจะไปทำงานพฤหัสนี้ดีไหม พี่พี่เม็กซิกันไม่มาทำงานกันเป็นกลุ่มเลย พี่เม็กซิกันไม่นู่นไม่นี่ คือ มันเราต้องเจออย่างนี้อีกสี่ปีครับ ถึงแม้ว่าวันนี้เราไปหยุดวันพฤหัส แล้วถ้าเกิดข่าวมาอาทิตย์หน้าว่าจะมีอีก โอ้ยประสาทตาย เพราะฉะนั้นนะครับทำใจให้สบาย อ่าแล้วอีกอย่างมีหลายท่านที่ถามจ่าเรื่องเงินนะครับ อายัดไม่ได้ อายัดไม่ได้ คุณไม่ได้ไปค้ามนุษย์ คุณไม่ได้ไปค้าประเวณี คุณไม่ได้ใช้ไป แบบเอาเอาเงินไป laundering money นะครับ เหมือน เราไม่ได้ทำในกรณีแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เงินมันอาจจะ freeze ตรงที่ตัวเราไม่มีโทรศัพท์มือถือแค่นั้นแหละ พอเรามีโทรศัพท์มือถือเราก็จะส่งไว้ส่งอะไรแบบต่างๆ ส่งเงินกลับไทย แค่นั้นแหละครับจบ หลวงไม่ไปยุ่งเงินอะไรของเราหรอกครับ เราก็เก็บไปก็ แต่ว่าถ้าใครมีลูกนะครับ อาจจะต้องบอกหรือว่าหาคนที่เราเชื่อใจ ฝากเขาเลี้ยงดูต่อไป เพราะน้องๆหลายคนก็อาจจะเป็นคนอเมริกัน citizen เสียแล้วนะครับ หรือก็ไม่แล้วก็ต้องวางแผนว่าส่งน้องๆกลับมาอย่างไร ทิ้งท้ายนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ส่วนใครที่กำลังหาวิธีกรอกใบเขียวอยู่ หรือขอ citizen หรือว่าทำเรื่องต่างๆ ล่าม แปลภาษาอะไรเกี่ยวกับต่างๆเนี่ยนะครับออยู่ในเขต แอล เอ เขตลอสแอนเจลิสอะไรเงี้ยก็เรียกใช้ได้ตลอดครับ ยินดียินดีเสมอนะครับ แล้ว เรื่องกรอกเอกสารนี่ไม่คิดตังค์ช่วยเต็มที่ แปลทุกอย่างติดต่อมาได้ ถ้าไม่รับโทรศัพท์ ทิ้งข้อความไว้เดี๋ยวจ่าโทรกลับแน่ ถ้าจ่าไม่โทรกลับส่งข้อความมา เพราะจ่าอ่านข้อความมากกว่ารับโทรศัพท์เสียด้วยนะครับ เพราะมันเข้ามากับ notification หลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ติดต่อกันได้ครับ ยังไงต้องขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามจ่าแล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับ กับคลิปหน้า ICE ยังอยู่กับเราอีกนานครับ อย่าไปผวาครับ ถ้าผวากลัวมันก็เป็นประสาทตายทำใจให้สบายนะครับ <sighs> โชคดีครับพี่น้อง แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม